ว่างๆนะครับ ก็ดีกว่า <laughs> นั่งต่อคนเดียวนะฮะเผื่อมีเพื่อนๆเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผม สวัสดีหนึ่งท่านนะครับ ก่อนนอนแวะมา ประกอบ MGSD นิดหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับ จริงๆวันนี้ว่าจะนอนเร็วนะ แต่ว่า อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับ ก็ ตายังแจ้งอยู่นะครับ เดี๋ยวก็มา สวัสดีนะครับผมคุณนาเมฆคุงนะครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้ก็ตายังแจ้งตายังใสอยู่นะครับผม จริงๆวันนี้เสร็จ น่าจะไม่เสร็จนะ น่าจะไม่เสร็จนะครับ ก็ประกอบเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มาคุยเล่นกันละกันนะครับผมก็พรุ่งนี้พอดี พรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้าไปแข่งฟุตบอลนะครับ ก็เลยมา อาบน้ำเพิ่งเสร็จก็มานั่งแวะประกอบนิดนึงนะครับ สักครู่นะ เสียงดังนิดนึง <laughs> มีน้องหมาอยู่บ้านด้วย เสียงดังนิดนึง มีน้องหมาอยู่บ้านด้วย เสียงดังนิดนึง น้องหมาอยู่บ้านด้วย สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ได้ส่วนหัวไปแล้วนะครับ มีใคร เล่น MGSD บ้างนะครับ ลายนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แต่ว่าเจอปัญหานิดนึงนะครับ จุดเชื่อมแผง runner มันรู้สึกมันจะใกล้ชิ้นงานไปหน่อยนะครับ ตัดเก็บรอยเกตค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะ ไม่นะครับ หัวแน่นดีนะครับผม หัวไม่งอกแงกแน่นดีอะประกอบดู detail ของตัวหุ่นก็โอเคนะ แยกสีแยกสันมาดีครับ ลายนี้น่าเล่นน่าเล่นสุดๆนะครับ ผมต่อ MG บาบาทอสไปแล้วนะครับ MGSD บาบาทอสไปแล้วก็ งานโอเคนะ งานต่อเพลินต่อสนุกเลยแหละ A114 จุดเชื่อมแผง runner มันใกล้ชิ้นงานนะครับ มันค่อนข้างที่จะทำให้เราตัดยากเหมือนกันนะ เก็บลำบากเหมือนกัน แล้วรอยเชื่อมมันใหญ่นะ งานของลุงบันอะ มันก็อาจจะไม่ได้เก็บยากหรอกแต่มันจะเสียเวลาเราอะนะ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่แวะเข้ามา ทักทายกันนะครับ ใช่ไหมคิวเวเล่เนาะ งานของ JMS ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นงาน ไฮเกรดจีนนะครับผม เหมาะเลยเหมาะเอาไปให้น้องๆหนูๆลูกๆหลานนะครับ ในการประกอบเล่นหรือว่าทำสีอะไรอย่างนี้เนาะ นะครับ บางที งานแท้ มันก็ดีอะถ้าเราเก็บเองก็ดีนะสำหรับงานของบันไดนะครับ แต่ว่า ถ้าเอาไปให้ น้องๆหนูเขาเล่นบางทีเขาก็ไม่ได้เก็บอย่างเราเก็บอะเนาะ คิวเบเร่ มันตัวใหญ่ดีด้วย แล้วก็ดีคอน้ำเขาก็แถมมาแบบ สวยนะ ผมชอบงานจีนตรงที่มันแถมดีคอน้ำนี่แหละ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่ามาปีนี้นะที่ผมได้ลองเล่นไฮเกรดจีนนะ ซึ่งก่อนหน้านี้คือผมเนี่ย ประกอบงานแท้มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเล่นงานแท้ปกติอยู่นะ แต่ว่า มาทำคลิปนี่แหละนะครับ ถึงได้แบบ เป็นไกด์นำทำงานจีน ลงคลิปเนี่ย เพราะว่าหลายๆคนเพื่อนๆหลายคนก็ บางทีงบน้อยด้วย บางทีอยากจะซื้อหลายๆตัวด้วย เอามาลองทำสีด้วยนะครับ ก็เป็นโมทางเลือกของเรามาอีกตัวหนึ่งนะสำหรับโมจีนนะครับ เอาจริงอะปลายปีนี่คือโอ้โหเดือดจัดเลยนะ งานจีนนะ ผมว่าคุ้มราคานะ งานจีนนะผมว่า เหมาะกับราคาของมันอะคุ้มกับราคาของมันที่เราจ่ายไปเนาะนะครับ ราคา200กว่าบาท แต่มันได้งานแบบ เอาจริงอะผมว่ามันเกินราคา200นะครับสำหรับตัวงานจีนอะ มันเกินราคา200กว่าบาทนะไหนจะงานไหนจะดีคอน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่แถมมาให้เนี่ย ดีเกิน B6 B6 ใช่ใช่ครับ ไปซื้อที่ไหนได้50 บาท <laughs> ดีคอน้ำเนี่ยร้อยร้อยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีเพื่อนคนนอนดึกกันด้วยนะครับ พรุ่งนี้วันหยุดเนาะวันอาทิตย์นะครับผม จริงๆผมต้องไปทำงานอยู่นะพรุ่งนี้ แต่มีกิจกรรมตอนเช้านะครับ ที่ต้องไปแข่งบอลก่อน แล้วก็ถึงจะไปทำงานนะเนาะนะครับ ช่วงนี้มีงานจีนออกให้พรีหลายตัวมากเลยนะครับผมสำหรับงานสเกล1:100นะตัวใหญ่อะนะครับ โดนตัวไหนกันบ้าง มีใครต่อบ้างแล้วครับ โดน SNAA เนาะ สวัสดีนะครับนามิคุงนะครับ SNAA ตัว ซิเคิลเหรอ ตัวใหม่นะ ที่กำลังจะออกเนี่ยนะ มีใครต่อแล้วมั้งครับสำหรับ MGSD <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เอาตัวที่แบบเราชอบจริงๆก่อนแล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไอ MNP XS 005 เนาะจูล่งนะครับ ใช่1:144เนี่ยคือมารัวเลยนะ <laughs> สำหรับไฮเกรดจีนนะครับ เพราะว่าถึงราคาจะถูกนะ แต่แบบออกทีขนาดนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ซึ่งแต่ละตัวนี้ที่ออกมาเนี่ยคือแบบ ทั้งนั้นเลยมีแต่พีบันไดทั้งนั้นเลยที่ออกมานะครับ อ่ะ ส่วนหัวเสร็จไปแล้วนะ เนี่ย ประกอบง่ายประกอบเพลินนะครับ ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คุณธนพลนะครับ อาคาสกิตัวใหม่ใช่ไหมครับ แขนขาอ่อนแรงเหรอ เฮ้ยแต่ทรงสวยมากเลยนะอาคาสกิ เขาทำสีโครมมามันไม่น่าจะหลวมนะ หุ่นกันดั้มที่ชอบที่สุดในใจใช่ไหมครับ คือผมเป็นเมน Red Frame นะครับ ผมชอบ Red Frame นะครับกันดั้ม Red Frame นะ แอทเท Red Frame นะครับผมตระกูลแอทเทนะครับ ผมจะชอบตระกูลแอทเทมากนะครับ ผมจะเก็บแทบทุกตัวเลยนะสำหรับตระกูลแอทเทพวก Blue Flame Red Flame เนี่ยหลักๆจะเป็น Red Flame นะครับ ชอบดาบคาตานะมันเนาะเอาโครงในของสไตล์มาย้อมโครงในของสไตล์มาย้อมคือตัวไหนครับ ตัวอาคาสกิเหรอ เมน G Quack โอ้มันยังไม่มาเลย G Quack กับเมน G Quack เลยเหรอ <laughs> โอเค ผมว่าน่าจะดีนะสำหรับ G Quack นะครับ G Quack นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปส่วนหัวกันนะครับ ผมเล่นเพราะ Red Frame เลยนะ เมื่อก่อนอ่ะตัวแรกที่ประกอบก็คือตัวมุชะกันดั้มที่เป็น SD นะครับ ตอนนั้นอ่านการ์ตูนนะครับ มุชะกันดั้มนะครับผม ก็ ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ดูอนิเมะนะอนิเมะกันดั้มเนี่ยผมไม่ดูปกติผมดูการ์ตูนอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องกันดั้มเนี่ย แทบจะไม่ได้ดูเลย มาดูหลังๆที่มาดูจบจริงๆอ่ะ The Witch from Mercury นะครับ Witch from Mercury ดูจบนะครับกันดั้มBuild Fighter ก็ดูจบนะ แต่พวกที่เป็น จักรวาลหลักๆ อย่างพวก Strike พวกFreedom อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ดูเลยนะ วิงก็โอเคนะครับ วิงผมก็ชอบนะ วิงผมก็ชอบนะครับ ตัววิงสโนของเอ็มของค่ายอะไรนะ ของค่ายวิจีนอะ มิสเตอร์โมเดลนะครับ ตัวนั้นก็ดีนะ Red Frame ผมว่ามันเท่ดี ผมว่ามันเพรียวดีแล้วมัน เออใช่ แล้วคงคืออาคาสกิข้างนอกมันสวยมากเลยนะแล้วมันดูรายละเอียดดูมันดูต่างจาก ของ high grade เยอะมากนะครับ แต่ว่าราคามันโอ้โห อีกอย่างที่ อย่างช่วงนี้คนก็หันมาเล่นงานจีนกันเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าอีกอย่าง งานจีนมันราคาถูกด้วยนะครับ แล้วก็ ราคาของลูกบาศก์เนี่ยก็สูงจริงนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะ บางทีคนก็ <laughs> บูลลี่กันนะว่าพวกนี้เล่นงานจีนอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆก็แล้วแต่เราเนาะเราสะดวกยังไง เราชอบยังไงก็ตามนั้นนะครับ H8 H6 H7 H8 H6 H7 โดนครับมอเตอร์นิวเคลียร์ นะครับ ตัว 05 ใช่ไหม จูโล่งนะครับ คือผมเล็งไว้นานแล้ว นะครับ ของมอเตอร์นิวเคลียร์ผมประกอบ ตั้งแต่ตัวแรกๆเลยนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ มันจะมีจุดติอย่างเดียวก็คือมันแหลมนั่นแหละนะครับ ก่อนหน้านี้ไอ้พวกตัวหลักๆที่เป็นตัวแม่ทัพดวงดาวที่เป็นตัวหลักเลยนะ มันจะมีความแหลมคมเยอะมากนะครับ แล้วก็มันจะไปแน่นตรงพวกโครงในที่เป็นโลหะ โอ้อาคาสกิเนี่ย ไปลอง JMS ไป <laughs> อาคาสกิ high grade JMS น่ะได้อยู่นะ 300 ก็โอเคนะ โครมดีดีเหมือนกัน นะครับ เป็นสีโครเมียมเหมือนกัน ลองดูไปลองดู เอาจริงมีเหมือน <laughs> มีนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ว่ากันหรอกแล้วแต่ความคิดใครความคิดมันนะเนาะ ซึ่งผมก็ ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ชอบงานจีนนะแต่ผมก็ไม่ได้บูลลี่นะคนที่เล่นนะครับ ก็คือมันแล้วแต่ความสะดวกใครอ่ะบางทีเราอาจจะไปชอบตัวนี้หรือแบบเราหางานแท้ไม่ได้ อย่างเงี้ย มันก็ แล้วแต่ความสะดวกใครสะดวกมันก็ไม่ควรจะไปว่ากันนะพูดถึงนะครับ ไอ้เรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรเนี่ยก็ให้เจ้าของแบรนด์เข้าไปจัดการกันเองกันแล้วกันนะครับผม H8 H6 ยังไม่ได้ตัดออกจากสักตัวเลยเนี่ย ตอนนี้ผมรอ F90 ของ งานจีน original นะครับ ผมว่าตอนนี้ผมว่า โอเคกว่าลุงบันนะ หลายๆตัวนะครับ หลายๆค่ายนะครับ อย่างที่งานจีนที่ผมว่ามันโอเคก็คืออย่าง In Era Plus อย่างเงี้ยนะครับ In Era Plus อย่างเงี้ยก็ถือว่า เอาง่ายๆคือถ้าลุงบันทำงานตัวเดียวกันกับเนี่ยออกมาคือราคาต่างกันแน่นอน อย่างของ In Era Plus ทำออกมาตัวล่าสุดอย่างตัวล่าสุดอย่างลิซ่าเนี่ย อย่างตัวลิซ่าเนี่ย ราคาประมาณ1,400 1,500 1,600ประมาณนี้เนาะถ้าลุงบันทำผมว่ามี 2,000 up อะเกือบ 3,000 อะ ถ้า detail จัดขนาดนั้นนะ H6 H7 MGSD ตัวนี้นะครับตรงส่วนของโครงในถือว่าดีนะ MG ของจีนนะครับผมหลายๆตัวนะอย่างของ Himocean อะ Himocean เนี่ย ตัวล่าสุดที่เขาทำโลนชาโดมานะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะทำตัว ไอ้นี่ตัวสีเงินๆน่ะ ก็คือได้ backpack ได้ backpack แบบสวยๆเลยรูปหมาแล้วก็พวก Action Base ที่เขาให้มาเนี่ยคือโอ้โห คือแบบแปลกหูแปลกตานะ คือคุ้มเลยแหละนะครับ ความแตกต่างนะครับ มอเตอร์นิวเคลียร์ เชียนอย่างเงี้ยนะครับอินเอราพลัสอย่างเงี้ย SNAA ก็โอเคนะค่ายนี้นะครับ แล้วก็หลายๆค่ายที่เป็นค่ายลิขสิทธิ์เนี่ยถือว่า ทำงานออกมาได้ดีแทบทุกค่ายเลย ของลุงบันประกอบง่ายง่ายจริงครับ ง่ายง่ายเลยง่าย ง่ายมากนะครับ คือบางทีอ่ะมันต้องการความแตกต่าง นะครับ MGSD ตัวต่อไปอ่ะ ผมแว่วๆว่ามันเป็น Exia นะ ผมคร่าวๆว่าน่าจะเป็น Exia นะครับกันดั้ม Exia นะ คิดว่านะครับผมอยากให้มันเป็น Red Frame อ่ะ ของลุงบันต่อง่ายนะครับแล้วก็ตอนเนี้ย ที่ผม มาเล่นงานจีน ซะเยอะนะครับผมก็คือบางทีต้องการความแตกต่างนะครับบางทีงานของ ลุงบันอ่ะจริงๆเราก็ชอบอยู่แล้วนะเราก็ประกอบอยู่แล้วนะครับอย่างพวก ที่เป็น high grade ปกติอย่างเงี้ย บางทีอ่ะ เขาเหมือนเขาจะย้อมมา <laughs> ชอบย้อมอะเนาะนะครับอย่างแบบ อย่าง Master Grade Freedom อย่างเงี้ยก็เป็น Freedom 2.0 อย่างเงี้ยบางทีมันก็เอ้ยแบบกูมีแล้วอะไรเงี้ย คือไม่ต้องเปิดคู่มือก็แบบแทบจะรู้เลยว่ามันต้องไปยังไงประกอบยังไงอะไรเงี้ยนะครับบางทีแบบงานจีนมันก็ให้ความแตกต่างได้นะครับ feel ในการประกอบอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งลุงบันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับอันเนี้ยลุงบันเนี่ยคือเขางานของ ขออภัยด้วยครับผม <laughs> พอดี สัญญาณเน็ตแถวนี้มีปัญหานิดนึงตอนนี้นะครับผมก็ อาจจะต้องนี่แล้วลงแล้วแป๊บหนึ่งนะครับผมพอดีแถวศรีราชาตอนเนี้ยมีปัญหาอินเทอร์เน็ตนะครับ อะไรวะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ค้างไปเฉยๆนะเมื่อกี้นะ ขอโทษด้วยนะครับ B3 เนี่ยของ MGSD อ่ะ จุดเชื่อมต่อมันค่อนข้างที่จะ ใกล้เดือยมากเลยนะครับ จุดเชื่อมต่อของมันเนี่ย มันทำให้เวลาเราตัดออกจากแผลเนี่ยค่อนข้างที่จะตัดยากเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้สำหรับตัวไอ้ของ วิงตัวนี้นะ บางจุดนะบางจุดก็ง่ายบางจุดก็ติดเกิน ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ตอนนี้ขอลง Live ก่อนละกันนะเพราะนี้พอดีมีปัญหานิดนึงกับ อินเทอร์เน็ตนะครับ ช่วงนี้นะครับที่แถวเนี้ยเหมือนจะมีเตือนปัญหาเข้ามานะครับ ขอโทษด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะต่ออีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวก็จะไปพักผ่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาต่อ กันต่อแล้วกันพรุ่งนี้เนาะ นะครับ ก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่ได้รีบไม่ได้รีบนะ โอเค เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ